สวัสดีสมาชิกครับ มีกระบะ สี่ ประตูตัวสูงมาฝาก หนึ่ง คันนะครับ เครื่อง สองพันห้า ดีเซลมือเดียว ปี สองพันสิบ ครับ กับ Ford Ranger นะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆ เจ้าของเดิมดูแลดีสุดๆนะครับ จอดในร่มตลอด ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สภาพโดยรวมคือสวยกริบนะครับ เจ้าของเดิมเป็นคุณตาใช้คนเดียว ดูแลมาดีมากๆนะครับ รถสมบูรณ์สวยๆ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนก็ชิวๆเลยครับ สามพันเก้าร้อย โดยประมาณ ผ่อน หก ปีนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท บริการจัดส่งทั่วไทยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ใช้งานดูแลมาดีมากๆ ใครชอบหรือกำลังหากระบะใช้งานนะครับ ราคาแสนกลางๆ ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีกรุงเทพครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ บริการจัดส่งทั่วไทย รถสวยสภาพสมบูรณ์ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย สภาพดีมากๆ ไม่ สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงสภาพสวยๆ ฝากไว้พิจารณากับราคาและสภาพผมแจ้งเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับ ใครชอบกระบะ สี่ประตูตัวสูงก็มาดูได้เลยนะครับ สภาพโดยรวมคือสวยกริบๆนะครับ เครื่อง สองพันห้า ดีเซล common rail นะครับ สภาพแจ่มๆแบบนี้ บริการจัดส่งทั่วไทยเครดิตดีก็ผ่อนได้ ผ่อนจะชิลเลยนะครับ สามพันเก้าร้อย โดยประมาณผ่อน หก ปี ราคาสด หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีออกรถได้เลยครับ รถสีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ภายในสวยกว้างนั่งสบายดูแลมาดีเบาะผ้า สภาพสมบูรณ์โดยรวมคือแจ่มครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้ามาชมได้เลยนะครับ รถสภาพแบบนี้ถูกใจสมาชิกหรือไม่กับราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเป็นรถมือเดียวดูแลสภาพมาแจ่มๆแบบนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครชอบกระบะหรือกำลังหากระบะชอบกระบะแบบนี้ราคานี้ปี สองพันสิบ สวยมากๆนะครับ ชมกระบะแม็กไรเนอร์ก็ยังเนียนๆนะครับไม่ค่อยจะได้บรรทุกหนักสักเท่าไหร่หรอกครับ แบบนี้ชมดูก่อนเช็คดูได้ รถสวยสมบูรณ์ บริการจัดส่งทั่วไทย ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สุดคุ้มแน่นอนครับจากใจ คัดสวยเช็คสวยเก็บงานดูแลระบบเช็คมาให้เรียบร้อย คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดเราเช็คมาให้ครับ การันตีไปเลยว่าแจ่มจริงๆนะครับ กับราคานี้สภาพนี้นะครับ ถึงจะเป็น Ford Ranger นะครับ แต่สภาพโดยรวมคือแจ่มครับ รถโดยรวมสวยสมบูรณ์มากๆ อะไรก็หาได้ทั่วไปนะครับ ใครอยู่สายกระบะนะครับ รีบพิจารณาโทรสอบถาม จับจองกันได้เลยครับ จัดส่งทั่วไทย คุยได้โทรได้ติดต่อได้เลยครับ รถเนียนๆแบบนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ มือเดียวประวัติชัดๆ คุณตาดูแลมาดี หาเอาไปใช้งานนะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้า ดีเซล common rail ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน รับประกันการโอนโอนได้ทั่วไทยครับ มาดูได้มาทดลองขับได้เลย ฝากไว้พิจารณานะครับ ชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับ ขอบพระคุณทุกการไลค์และการแชร์ ขอบพระคุณทุกการไลค์และการแชร์ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ